แล้วก็อันนี้เป็น เอ็น เอฟ ที car ครับ ต้องบอกว่ารถทุกคันในเกมนี้เป็น เอ็น เอฟ ที ครับ นั่นมีความหมายว่าสามารถซื้อขายและแลกเปลี่ยนได้
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเกม เอ็น เอฟ ที ยอดฮิตในวันนี้นะครับ ชื่อว่า Crypto Car ครับผม มาครับ มารู้จักกับมันเลยดีกว่า คือต้องบอกว่าผมอะมาเล่นเกมนี้กับน้องชาย ก็ได้ประมาณ สองสาม วันแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยว่าผลประกอบการของผมอะครับผมที่เล่นมา สองสาม วันเนี่ยได้ยังไง แล้วเดี๋ยวมาพูดถึงว่าเฮ้ยมันน่าจะไปยังไงอะไรยังไงครับผม แต่ตอนนี้เรามาคุยถึงตัวเกมก่อนดีกว่าครับว่า Crypto Car มันคืออะไร เอ้ย เรามาพูดถึงตรงหน้าเว็บนะ โอเคครับ ก็เว็บไซต์ถ้าคุณจะเล่นนะครับผมอยู่ใน description นะครับ คลิกเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ Crypto Car เอาละเดี๋ยวผมจะมาเล่าตั้งแต่เฮ้ยเริ่มต้นยังไงเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ครับผมอ่ะเรามาดูกันก่อนครับในส่วนของ Crypto Car เขาบอกมาแล้วครับว่าจะมีอะไรบ้างอ่ะดูตรงนี้นะครับผม ตั้งแต่สิงหาเลย สิงหา สิงหาเลยนะ สิงหาเขาก็จะมีเอ่อกิจกรรมอ่ะพูดง่ายแล้วกันเป็นกิจกรรมนะครับผมแล้วก็มี Pre-sale แล้วหลังจากนั้นนะครับเนี่ยสิงหาเหมือนกันนะครับ ช่วงสิงหาก็ยังมีกิจเอ่ออย่างอื่นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิด Unbox Car ซี ซี Car Box ใครมี stake นะครับผมแล้วก็สามารถ swap ได้ที่ Pancake Swap นะครับแล้วก็อันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เปิดฟีเจอร์ในการ staking เหรียญนะครับผม ซึ่งเหรียญที่คุณจะได้รับในเกมนี้ชื่อว่า ซี ซี เอ อาร์ ครับผม โอเค เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบห้า ครับ เราก็จะเปิดเป็นส่วนของฟีเจอร์ในส่วนการขับรถ อันนี้แหละครับผมนี่คือฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้ครับผม อันที่ สามสิบ ครับ สามสิบ จะเปิดเป็นเอ่อ marketplace ครับผมสามารถสามารถเทรดในส่วนของรถที่เรามีได้ครับผม ซึ่งอันนี้เราก็เล่นกันแล้ว ที่ผมกับน้องเล่นกันแล้วครับ ขออภัยด้วย โอเค อันนี้ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาครับ ถึงที่ สามสิบ กันยายนแล้ว ก็ในส่วนของ gameplay ครับผมก็คือคุณจะเลือกรถหนึ่งคัน แล้วก็ไปแข่งกับคนอื่น แข่งกับคนอื่น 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 ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ได้เงินจากตรงนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม upgrade car ตรงนี้ยังไม่มานะครับ เพราะบอกว่าคุณสามารถอัปเกรดได้นะครับผมก็จะมี material ต่างๆ นานา แล้วก็ทำการอัปเกรดรถให้สามารถมีเพิ่มสมรรถนะทำให้วิ่งเร็วขึ้น มีพลังมากขึ้น drift ได้อะไรต่างๆนานาเติมน้ำมันได้เยอะขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ณตอนนี้ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ คือคุณสามารถนำรถไปสู้กับคนอื่นได้ โอเค แล้วก็อันนี้ครับผม buy sell รถนะครับผมซึ่งตอนนี้สามารถซื้อขายรถได้แล้วอยู่ใน Marketplace เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู โอเค แล้วก็อันนี้เป็น เอ็น เอฟ ที car ครับ ต้องบอกว่ารถทุกคันในเกมนี้เป็น เอ็น เอฟ ที ครับ นั่นมีความหมายว่าสามารถซื้อขายและแลกเปลี่ยนได้ รถแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันไปครับ จะมี supercar classic common แล้วก็ rare ความแตกต่างที่มันจะเป็นอะไรที่แตกต่างกันตรงที่ว่าแต่ละคันณตอนนี้นะ อนาคตอีกเรื่องหนึ่งนะ เอาแค่วันนี้ก่อน จำนวนรอบในการแข่งไม่เท่ากัน อย่าง common นะครับผม ตอนนี้ก็คือ สี่ รอบ สามารถแข่งได้ สี่ รอบต่อวัน แล้วเกิดอะไรขึ้นในการแข่งต่อรอบมันจะได้อะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง ก็คือยิ่งรถที่มีความสามารถดีขึ้นอย่าง rare อย่างซุปเปอร์คาร์เนี่ยก็จะวิ่งต่อวันได้มากขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ crypto car token นะครับเขาก็จะบอกว่าอะไรได้บ้างนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันคือการนำมา stake แล้วก็เพิ่มมูลค่า ปกติเรา stake แล้วก็เราจะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์ในส่วนของเหรียญที่มา stake อยู่แล้วเรื่อยๆเรื่อยๆอีกอันหนึ่งก็คือคุณสามารถได้รับเหรียญเนี่ยครับผม crypto car เนี่ยจากการแข่งรถกับผู้เล่นคนอื่นอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปนิดนึงนะครับผม เอ่อเราไปดูในส่วนของ Play Game ดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน แต่ว่าภาพในเกมผมยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเคครับ ตอนนี้มีผู้เล่นถึง หกหมื่นแปดพัน คนเลยทีเดียว โอ้โห มีรถถึง ห้าหมื่น คัน ไม่แปลกใจหรอก ขนาดผมยังมีตั้ง สาม คัน อ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงราคานะครับ เดี๋ยวไปกันก่อน In game In game transaction นะครับ อยู่ที่ สอง ล้านกว่า โอ้โห สุดยอดเลย แล้วก็มีการใช้ พูดง่ายคือในการหมุนต่อรอบนะครับ โอ้โห เยอะเลยครับ ล้านกว่าแล้ว และสำคัญตรงนี้ครับผมในส่วนของเกมต้องบอกว่ามันกำลังจะลงในแพลตฟอร์ม Google Google Play ครับผมแล้วก็ App Store ในอีก สอง วันข้างหน้าก็คือวันที่ สิบอะครับ วันที่ สิบ ครับ คุณสามารถเล่นเกมนี้ในมือถือของคุณได้แล้ว สุดยอดและเขาบอกแล้วครับว่าจะอัปเกรดระบบขึ้นมาเป็น Car Workshop ซึ่งในรูปแบบของ Car Workshop จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแต่ที่สำคัญคือ เฮ้ย ตอนนี้เราสามารถสร้างรายได้จากตรงนี้ได้แล้วนะครับ ในส่วนของ staking ผมว่าไม่ต้องอธิบายมั้ง ก็คือการที่คุณเอาเหรียญไปใส่ไว้ แล้วคุณก็รอรับจากค่า เอ พี วาย เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป แค่นี้อันนี้คือเรื่องของงาน staking ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เอ้ยทำยังไงอะไรยังไงตรงนี้เราไม่ต้องพูดถึงกัน นี่คือการ staking นะครับ ก็แล้วแต่คุณได้เหรียญ ซี ซี Car มา C Car เออ C Car มาคุณก็เอาไป staking ได้ หรือถ้าไม่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากออกไปใช้คุณก็เอาออกมา swap ใน Pancake Swap ได้ครับ ผมก็เอามาเป็นเหรียญปกติแล้วก็ไปขายเป็นเงินที่เราเอามาใช้เป็นเรื่องปกติครับ โอเคครับ อีกอันนึงที่ผมบอกจำได้ไหมครับ รถแต่ละคันเป็น เอ็น เอฟ ที ก็คือสามารถซื้อขายได้นี่เลยครับผมนี่เลยนี่เลยที่ผมจะบอก ก็คือรถแต่ละคันสามารถซื้อขายได้ครับ ตอนนี้ในในเว็บในหมายถึงว่าในตัวเกมเองจริงๆอ่ะไม่มีรถขายนะครับ แต่เขาบอกว่าจะมีออกมาขายใหม่เร็วๆนี้รถที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับผมเป็นรถจากบุคคลล้วนๆนะครับพูดง่ายคือมีคนมาออกมามาขายครับตั้งราคาขาย ราคาตอนนี้อยู่ที่หกร้อยสามสิบเก้า ซี ซี C car ถามว่าหกร้อยสามสิบเก้า C car ราคาเท่าไหร่ไปดูตรงนี้ครับ ตอนนี้ราคาเหรียญ C car อยู่ที่ สิบจุดเก้าแปด ผมตีโง่ๆไปก่อนนะ ตอนที่ผมเข้าอ่ะมัน สิบจุดห้า ตอนผมเข้าเล่นเกมเนี่ย สิบ สิบจุดห้า มันเคยขึ้นไปถึง สิบสาม เลยนะ เฮ้ย จริงๆ แล้วราคาแบบผมไม่ธรรมดาจริง แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาท อ่ะตีโง่เลย สิบเอ็ด บาท ก็คูณไปครับ เอา หก หกร้อยสามสิบเก้า คูณ สิบเอ็ด บาท ก็อยู่ประมาณ หกร้อยห้า เอ่อ หกพันห้าร้อย บาท คันนี้ประมาณ หกพันห้าร้อย บาท แล้วแต่ละคันก็จะราคาแพงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 อย่างที่บอกครับ ผมกับน้องชายเล่นเกมนี้ก็ตอนนี้มีอยู่สามคัน ก็ลงไปประมาณ สองหมื่น สองหมื่น แล้วนะครับ ก็อย่าตกใจว่าทำไมผมเริ่มไม่ลงทุนกับเกมอื่นๆบ้าง ไม่โชว์เกมอื่นๆบ้าง คือเงินมันก็ ติดค้างอยู่ในหลายๆที่นะ เดี๋ยวไว้ถ้าหากว่าได้เงินมาหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยๆแนะนำเกมใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับผมว่าอันเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณ หก หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ผมตีโง่เลยนะ ถ้าหากว่าคุณจะเล่นจริงๆอ่ะ คุณต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคัน พูดง่ายๆคือคุณต้องลงทุนก่อนเลยครับ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน บาท เพื่อที่จะซื้อรถหนึ่งคัน แล้วยังไงล่ะ แล้วได้อะไร โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของผลประกอบการจริงๆของผมเองนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นผลประกอบการจริงๆนะครับ ที่น้องชายผมส่งมาให้ดู โอเคครับ ดูนะครับผม อย่างที่บอกว่ามีรถ <laughs> สามคันถูกไหมครับผม แต่ละคันผมซื้อรถแบบธรรมดามา แต่ละคันวิ่งได้สี่รอบ แป๊บหนึ่งนะครับผม ทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาต พอดีอาจจะเห็นว่าทำไมผมไม่ใช้มือซ้าย พอดีผมตกบันไดมา แล้วตอนนี้ผมปวดแขนซ้ายมาก เออ แต่ยังไงเราก็ต้องทำครับ โอเคครับผม ผมบอกก่อนนะครับผมในการแข่งรถหนึ่งครั้งเนี่ย จะมีการแข่งขันรถสี่คัน ก็คือมันจะสุ่มตัวสุ่มผู้เล่นนะครับ สี่คนมาแข่งอยู่ในสนามเดียวกัน แข่งกันแล้วก็ชิงอันดับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครได้อันดับต่ำก็ได้เหรียญ ซี ซี คาน้อยอย่างนี้ครับ เนี่ย ได้อันดับสามได้แค่ สามจุดห้า ซี ซี คา เห็นไหมครับ อันดับสองได้ เจ็ดจุดห้า อะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งเหรียญมันก็ไม่ได้เยอะถูกไหมครับผม แต่ว่าพอเราพอเราเล่นกันมากขึ้นอย่างสมมติสี่รอบอย่างผมบอกว่าวันหนึ่งเล่นได้สี่รอบ เอาผมสมมติผมได้ สามจุดห้า เนี่ย สามจุดห้า คูณสี่ สิบสี่ สิบสี่ ซี ซี คาครับ สิบสี่ ซี ซี คาครับผม โอ้ my god บ้าไปแล้ว สิบสี่ ซี ซี คา ผมมีสามคัน คูณสาม สี่ร้อยยี่สิบ แต่อย่างที่บอกครับนี่คืออันดับสามนะ ผมตีแบบมั่วๆก่อน สมมติผมเล่นไม่เก่งได้แค่อันดับสามตลอด ซึ่งถ้าคิดดูถ้าได้อันดับสองก็ได้ เจ็ดจุดห้า ถ้าคุณได้อันดับสองตลอดเวลามันก็จะต้องได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมเล่นเนี่ยสามคันเนี่ยได้ สี่สิบสอง ซี ซี ซีคา สี่ สี่สิบสอง ซีคาเนี่ย ราคาต่อเหรียญเท่าไหร่ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ด บาทครับ คูณ สิบเอ็ด ผมได้เงินวันละประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท กับการที่มีรถสามคัน อ้าว แล้วถ้าผมมีรถคันเดียวล่ะ ถ้ามีรถคันเดียวสมมติเนี่ย ผมอย่างที่บอก สามจุดห้า คูณ สี่ ได้สิบสี่ใช่ไหมครับผมเนี่ยก็คือวันหนึ่งถ้าคุณไปเล่นหนึ่งคันคุณได้สิบสี่คูณกับสิบเอ็ดสมมตินะตอนนี้คุณได้ประมาณวันละหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท ประมาณนี้อ่ะโอเคอย่างสมมติถ้าคุณลงทุนไป เจ็ดพัน ตีงงๆกันนะ เจ็ดพัน หารหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คุณก็ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งอ่ะแล้วแต่นะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ว่าคนเราจะโชคร้ายตลอดเวลาครับเนี่ยคุณอาจจะได้ที่สองก็ได้ เจ็ดจุดห้า คุณอาจจะได้ เจ็ดจุดห้า ทั้งวันก็ได้ได้สามสิบ สามสิบคูณไปสิบเอ็ด ได้สามร้อยสามสิบใช่ไหมครับผมอ่ะคุณลงทุนไป เจ็ดพัน หารสามร้อยสามสิบคุณเหลือยี่สิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้น อัตราการที่ได้ทุนคืนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชนะหรือแพ้มากน้อยแค่ไหนแต่สุดท้ายอย่างที่ผมบอกผมว่าคืนทุนขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ยเดือนครึ่งแต่ถ้าคุณเก่งจริงๆอยู่อันดับสูงๆจริง ยี่สิบวันคืนทุน ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของเอ่อเกม CryptoCar ที่ผมมาเล่าให้ฟังแล้วก็ทำจริงเกิดขึ้นจริงนะครับณตอนนี้ผมก็อย่างที่บอกว่าเล่นอยู่จริงๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะไม่หยุดตรงนี้ <laughs> อาจจะมีถึงสิบคัน ดูจากทรงแล้วผมน่าจะซื้อถึงสิบคันเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าว่าจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกว่าราคามันไม่ใช่แบบตกดึบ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 ราคามีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลาผมว่ามันก็โอเคโอเคในระดับคนที่เล่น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 เหรียญพวกนี้ครับผมนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรและสำคัญก็คือ วันที่ สิบที่ผมบอกครับผมวันที่สิบอ่ะ เดี๋ยวนะขึ้นไหมไม่ขึ้นอ่ะวันที่สิบครับจะเปิดแล้วครับในระบบ Google Play แล้วก็ App Store เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่รออยู่ก็สามารถรอแล้วก็อาจจะมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับและอย่างที่บอกว่ามีระบบเพิ่มมาปี Car Workshop อาจจะเป็นยังไงอะไรยังไงเฮ้ยตื่นเต้นนี่ Car Workshop นี่นี่นี่มันยัง coming soon อยู่ยังไม่ได้บอกว่าอะไรยังไงผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยว่ามันน่าสนใจเพราะว่าเกมมันน่าจะไปได้ไกลพอสมควรก็ประมาณนี้ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของ CryptoCar ที่ผมมาเล่าให้ทุกคนฟังสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ